อันนี้งานบุญงานกุศลงานบุญหลวงพ่อ มันต้องแยกออกไว้ แม่เอาไปน้องถวาย สาธุจับค่ะ
ลมแรงนะครับตอนเช้า
สำหรับท่านใดที่จะร่วมงานบุญหลวงพ่อแจ้งอาตมาภาพด้วยนะครับ ปัจจัยที่มา
สวัสดีคุณวิวด้วยนะครับ
ไปได้
ที่แวะเข้ามาทักทายครับ สวัสดีตอนเช้านะคุณวิว
แจ้งให้กับพระครูท่านเนาะ
น้องบิวอะครับ
แล้วก็มารวมกับกับไอ้ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าเงินถึงตายนะ คุณพ่อ ค่าน้ำค่าไฟนะ สาธุ สำหรับ วันนี้มีพระใหม่ขึ้นมาบนศาลาหลายท่านหลายรูปหลายองค์นะโยมพ่อโยมแม่นะ บุตรธิดาลูกหลานของท่าน บุตรของท่านได้เป็นพุทธบุตรแล้ว ใครอยากจะมาร่วม ตักบาตรพระใหม่ก็อยู่ข้างหลังนะ ท่านมาจากนั้น ใส่ไปเลย คุณแม่ประนอม เยอะแยะเลยนะ คุณแม่ประนอมแพรทองและครอบครัว ทำบุญกิจใจให้ของหลวงพ่อไป ใส่นี่เลย สาธุ สาธุ ทำบุญให้หลวงพ่ออีกหนึ่งร้อยบาทนะ คุณโยมประสงค์คุณสวัสดิ์หนึ่งร้อยคุณโยมเย็นใจ น้องรองขัน และครอบครัวอีกหนึ่งร้อยบาท อ่านรายชื่อรายนามผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะเจ้าค่ะ เอาผ้าใหม่อยู่ด้านหลังท่านใดที่จะใส่ผ้าใหม่เอา อ่าใส่ไปนี่แหละคุณแม่รูมันเล็กรูใหญ่อะไร เดี๋ยวใส่ไปนี่แหละเขียนเขียนชื่อเขียนนามไว้นะเขียนตาม ท่านใดที่จะทำบุญเห็นอิ่มอิ่มกายค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจะทำบุญงานพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงพ่อก็ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ณโอกาสนี้ ทางวัดผู้สร้างโดยท่านพระครูอาทรศิลกุล เจ้าคณะตำบลบางปรากฏเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดผู้สร้าง ขอให้ประกาศว่าขอเรียนเชิญญาติโยมสายทานศรัทธาบุญสาธุชนทั้งหลาย ร่วมเป็นเจ้าภาพ ในงานสกมวารครบการมรณการของพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงพ่อ อดีตเจ้าอาวาสวัดผู้สร้างพระเดชพระคุณพระมงคลญาณวิกรม ที่อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอพระสมุทรเจดีย์ ขอเรียนเชิญท่านออกโรงทานและเป็นเจ้าภาพมหาทานสังฆทาน ไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรชุดถวายไทยธรรมแด่พระคุณเจ้า ชุดละสามพันบาท ท่านใดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพเรียนเชิญในวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ด มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยพร้อมเพรียงกันที่อาคารพระปริยัติธรรม และมีการ สวด เพื่อน้อมถวายบุญแด่เจ้าคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่ออดีตเจ้าวัดวัดกู้สร้างของเราจำนวน
ก็ถมที่พื้นที่วัดนะครับเพราะว่า
สองร้อยรูปโดยมีลำดับ
ยกพื้นขึ้นครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำทะเลหนุนแล้วตรงนี้มัน
เช้าก็จะมีการถวายเพล
น้ำท่วมวัดน้ำท่วมวัดอะครับพูดง่ายๆ
แด่เจ้าพระคุณเจ้าพระสงฆ์จำนวนร้อยกว่ารูปเกือบสองร้อยเหมือนกัน
ต้องยกยกพื้นยกพื้นที่ ยก ยก
แล้วก็ช่วงบ่าย
ยกให้มันสูงขึ้นนะครับ
ก็จะเป็นการทำพิธี
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้น้ำน้ำท่วมวัด
ก็คือเราจะเอาพิธีการช่วงเช้าทั้งหมดมันจะไม่เสร็จ พิธีการช่วงเช้าก็เออช่วงเพลงนะพระอาจารย์เนาะช่วงเพลง มีเจ้าพระคุณเจ้าพระสงฆ์เจ้าคณะจังหวัด สมุทรปราการ โดยพระเทพกมลวัฒราจารย์เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธี ที่จะได้นำคณะสงฆ์สวด ทำนิยาเพื่อน้อมถวายแด่เจ้าคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดผู้สร้างของเราอดีตเจ้าอาวาส สิบห้ารูป สิบห้ารูป สวดเจริญ เพื่อถวายแด่พระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงพ่อของเรา สาธุ
ขอบคุณครับสำหรับสติ๊กเกอร์น้องบิวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ เดี๋ยวก็จะกลับนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
สาธุอ้าวดังนั้นแล้ววันนี้เป็นวันธรรมดาเนาะก็ขอฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ โดยทั่วกันให้รับทราบว่าวันนี้อ้าวเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ยกเนี่ย นี่ คิวละพันจาก คุณโยมทำรงคุณโยมอารีอับสอนเงินและครอบครัว อันนี้ร่วมทำบุญมาอีกหนึ่งพันบาทนะอันนี้เป็นปูนหนึ่งคิวนี่คุณแม่ทำคุณทำรงคุณอารีอับสอนเงินและครอบครัวที่ก็ทำบุญกับวัดผู้สร้างเป็นประจำเนาะ
ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมครับเดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับ
จะเอาโต๊ะเอาเก้าอี้ที่โยมพ่อโยมแม่ได้นั่งกันนั่นแหละ
ขอบคุณมากๆครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆ
แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง